มาถึงเรื่องต่อไปก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับทางด้านเวทีนานาชาติกันบ้างว่ายังไงครับในวันนี้นายรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศได้กล่าวถึงกรณีที่กำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วครับว่าทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีการประท้วงไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาและเร่งดำเนินการประท้วงตามช่องทางทางการทูตที่เกี่ยวข้องไปแล้วและในวันนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศจะเชิญผู้แทนทางการทูตจากกว่า ห้าสิบ ประเทศซึ่งประกอบด้วยประเทศผู้บริจาคในกรอบอนุสัญญาออตตาวาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับฟังการบรรยายสรุปจากนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้จะนำคณะลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วครับเพื่อให้ไปรับทราบข้อเท็จจริงจากผู้ปฏิบัติโดยตรงซึ่งที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ก็ได้ดำเนินการทางการทูตเชิงรุกแล้วครับโดยได้ไปพบปะกับประเทศผู้ที่เกี่ยวข้องกับกรอบอนุสัญญาออตตาวาตั้งแต่เกิดเหตุกันเลยทีเดียวแล้วในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาที่ผ่านมาไทยเองก็ได้มีการเสนอให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเหล่านี้แต่ว่าทางฝั่งกัมพูชาเขาปฏิเสธโดยสิ้นเชิงแหละครับพี่น้องแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นก็หมายความว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้แสดงความไม่จริงใจที่จะแก้ไขปัญหาโดยปฏิเสธข้อเสนอของฝ่ายประเทศไทยในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาซึ่งในเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงและขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศกันด้วยครับแล้วยังขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติแล้วยังละเมิดพันธกรณีตามอนุสัญญาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศกันด้วยเพราะว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตของพี่ๆทหารไทยซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันแล้วครับว่าจะดำเนินการทางการทูตให้มันถึงที่สุดกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง